แนวโน้มที่จะดีขึ้นหรือลดลงครับตอนนี้
ครับผม ก็คือแนวโน้มมันอยู่ที่แต่ละคนนะครับ ถ้าเราเน้นเรื่องการจับแมงทอดขาย ยังไงก็ไปต่อได้ ลองสังเกตตามตลาดครับ ความต้องการยังเยอะอยู่คนมีความต้องการกินตั๊กแตนเยอะนะครับ ตามตลาดบางตลาดยังไม่มีเลยครับ บางตลาดยังไม่มีที่จะป้อนเลย เพราะว่าตอนนี้บางคนก็เลี้ยงแต่ละบ้าน บ้านละขีดสองขีด แล้วพอตั๊กแตนที่เราจับได้ เขาจะเอามาทอดกินเองยังไม่ขายนะครับ ฉะนั้นในตลาดยังมีความต้องการอยู่
ครับผมเดือนละเท่าไหร่ครับที่ทำมา
ครับ ได้อยู่ครับ ประมาณสี่หมื่นเกือบห้าหมื่นต่อหนึ่งรุ่นนะครับฉะนั้นตั้งแต่เลี้ยงมามันก็จับเงินแสนได้อยู่ครับผมแต่ช่วงที่ผ่านมาเสียดายมากคือเราเราไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ
ครับผม อือหือ
ทีนี้ลูกค้าต้องการเยอะแต่เราไม่มีของ
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านโชคใต้ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ พาทุกท่านนะครับ มาศึกษาในเรื่องของตั๊กแตนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตั๊กแตนนี่ของเราเอ่อในเรื่องของการตลาดจะไปไกลไหมนะครับ วิธีการเลี้ยงยังไง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่นัทนะครับ เกษตรเมืองช้างนะครับ สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมอ่าพี่กัดอ่าขอพี่กัดหน่อยครับ
ครับที่นี่คือบ้านโชคใต้นะครับ คุ้มทุ่งเศรษฐีซอยสองมีแต่คนรวยนะครับตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับผม ครับผมอืมคอม
สำนักงานเกษตรเมืองช้าง
ครับผม ใครก็รู้จักเนาะเกษตรเมืองช้างครับผมเอาพี่นัทเลี้ยงตั๊กแตนมานานยังครับเอง
<laughs> ครับผมใช่ ตอนนี้เลี้ยงมาน่าจะเป็นช่วงปีใหม่ใช่ครับ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วเอ่อผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ผลตอบรับก็คือดีมากเพราะว่าหนึ่งคือเรามีโซเชียลมีเพจมี
ครับผม
YouTube เนาะเราก็คือหลักๆผมไม่ได้เน้นขายนะครับ
ครับ
คือเราเน้นให้ความรู้
ครับผม
เน้นให้ความรู้ว่าการดูแลการเลี้ยงอะไรยังไงบ้าง แล้วก็คนเห็นปุ๊บเขาก็จะติดต่อสอบถามมาว่าเลี้ยงยังไงเขาก็สนใจพันธุ์ประมาณนี้ต่อนะครับ
ครับผม แนวโน้มที่จะดีขึ้นหรือลดลงครับตอนนี้
ครับผม ก็คือแนวโน้มมันอยู่ที่แต่ละคนนะครับ ถ้าเราเน้นเรื่องการจับแมงทอดขาย ยังไงก็ไปต่อได้ ลองสังเกตตามตลาดครับ ความต้องการยังเยอะอยู่คนมีความต้องการกินตั๊กแตนเยอะนะครับ ตามตลาดบางตลาดยังไม่มีเลยครับ บางตลาดยังไม่มีที่จะป้อนเลย เพราะว่าตอนนี้บางคนก็เลี้ยงแต่ละบ้าน บ้านละขีดสองขีด แล้วพอตั๊กแตนที่เราจับได้ เขาจะเอามาทอดกินเองยังไม่ขายนะครับ ฉะนั้นในตลาดยังมีความต้องการอยู่
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีมีคนที่ติดต่อมาอยู่ที่อำเภอสังขะเขามาดูที่นี่นะครับ เขาอยากทำเป็นโรงงาน โรงงานที่แปรรูป อย่างเช่นเอาตั๊กแตนที่เป็นตัวเนี้ยเอาไปแปรรูป เอาไปบดเป็นโปรตีนแปรรูปต่างๆนะครับ ซึ่งตั๊กแตนตอนเนี้ยในภาคการแปรรูปยังไม่ค่อยมีนะครับแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆยังไม่ค่อยมี
ครับผม
ซึ่งถ้าใครที่สนใจสามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้ อย่างเช่นพวกจิ้งหรีดเขามีการทำเป็นน้ำพริกทำเป็นอะไรต่างๆนะครับเนาะตั๊กแตนคือเราสามารถที่จะประยุกต์แปรรูปได้ครับ
ครับ ครับผม
ส่วนไข่ไข่ผมว่าไข่ก็ยังขายได้เรื่อยๆ
อืมคือในเรื่องของการเลี้ยงของพี่นัทนี่คือเราจะเน้นในวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นของหาง่าย
ใช่ครับ
ครับผมแนะนำเลยครับว่าเรามีอะไรบ้างที่เราเลี้ยงอยู่ตอนนี้ครับ
ครับผมก็คือแนะนำเนาะสำหรับใครที่เลี้ยงนะครับ คือเราเราเริ่มต้นใหม่ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพงๆอย่างดีเลยนะครับ คือผมพยายามเลี้ยงใช้ต้นทุนที่น้อยที่สุด เอาของที่เรามีอยู่อย่างเช่นตู้ที่เห็นนี้ก็คือเป็นเหล็กซีไลน์นะครับ เหล็กซีไลน์นะครับ เราเอามา ยิงน็อตนะครับ คือเป็นของที่เรามีของเก่าที่เรามีเรามายิงน็อตทำเป็นตู้นะครับ จากนั้นก็คือใช้มุ้งนะครับมุ้งที่เป็นมุ้งอ่าโรงเรือนนะครับ มุ้งโรงเรือนนะครับ ไม่ใช่มุ้งนอนนะ มุ้งนอนไม่ทนนะครับ เป็นมุ้งโรงเรือนแล้วก็เอามาเย็บซื้อจักรมาประมาณสี่ร้อยบาทซื้อมานานแล้วครับ แล้วก็เราก็เย็บเอง คือไม่ได้เน้นความสวยงามนะ เย็บเป็นมุ้งแล้วก็เอามาติดกับโครงนะครับ แล้วก็ใช้ขารองน้ำประมาณนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่เห็นด้านหลังก็คือเป็นเตียง เป็นเตียงที่เรานอนนะครับแค่ที่เรานอน
อืม ครับ
อ่า ทีนี้ก็มีแนวคิดว่าเอ้ยทำเป็นมุ้ง เย็บเป็นมุ้งนะครับ เย็บเป็นมุ้งสี่เหลี่ยมเหมือนมุ้งที่เรานอนนะครับ แล้วก็เราก็ผูกด้านบนสี่ด้าน ด้านล่างสี่ด้าน แล้วก็เอาตั๊กแตนมาเลี้ยง ตอนนี้ได้ประมาณสามขีดครับ เราสามารถขึ้นไปบนบนโต๊ะก็ได้นะครับ
อืม
เนาะแบบนี้มันก็ง่ายแบบหนึ่งนะครับ
ครับผม
เวลาเราที่เราจะเก็บขี้ต่างๆนะครับ เราสามารถยกขึ้นนะครับ
รวบตรงนี้ไปเลย
ยกขึ้นรวบรวบกันได้เลย
ครับผม
นะครับ มันก็จัดการง่ายเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ส่วนตัวเนี้ยเห็นสองชั้นว่าทำไมต้องมีสองชั้นนะครับ ก็พอดีอย่างที่เวลาเราส่งไข่นะครับ มันจะมีไข่ที่เวลาเราร่อนนะครับ ไข่ที่มันจะเป็นน้อยๆที่ที่มันหลุดออกมาจากฝักใหญ่นะครับ
อืม ครับผม
อ่า ผมก็จะเก็บไว้เพาะเองฟักเองนะครับ
อืม
ทีนี้มันทำให้มีหลายรุ่น ก็เลยเฮ้ยมุ้งเรามีเราก็เลยเย็บเป็นมุ้งเล็กๆนะครับ
เอาเศษๆมาเย็บ
เศษๆใช่ครับ
อืม ก็เย็บกันง่ายๆเลยเนาะ
เย็บกันง่ายๆนะครับ
สามารถซื้ออุปกรณ์ เอ่อซื้อมุ้งมาแล้วก็เย็บเองใช้ได้เลยเนาะ
อืม ใช่ใช่ครับ ใช้ได้เลย
ครับผม
ก็เลยทำเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับทำเป็นสองชั้นซีลายต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืม เอาง่ายๆแล้วพี่เนาะ
เอาง่ายๆเลย ประหยัดพื้นที่นะครับ
ครับ
ประหยัดพื้นที่
ครับผม
นะครับ ทีเนี้ยเราก็พอเราเลี้ยงไปเลี้ยงมา เราก็ดูในธรรมชาติเอ้ยของเรา เราก็เดินดูในธรรมชาติว่ามันมีพวกไอ้ตั๊กแตนธรรมชาติไหมพอดีไปเดินดูสวนหญ้าหวานอิสราเอลหลังบ้านครับ ไปเจอตั๊กแตนคอเดียนคอเคียนนะครับ ตัวเนี้ย
อืม
แล้วก็ตั๊กแตนไทยก็มี ก็เลยเอามาทดลองเลี้ยงดูนะครับ ตอนนี้ก็อร่อย ความต้องการลูกค้าก็เยอะเหมือนกันตั๊กแตนคอเดียนนะครับแต่
ตั๊กแตนคอเดียน
คอเดียนคอเคียนนี่แหละครับผม
อืม ที่อยู่ตามธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เขากินหญ้าแบบไหนครับ
ก็ที่ให้กินคือหญ้าหวาน หญ้าเนเปียใบกล้วยกินได้หมดครับ
อืม เขาจะกินหนักเหมือน เอ่อ ปลาทังก้าไหมครับ
กินน้อยกว่า
กินน้อยกว่า
กินน้อยกว่า ถ้าเทียบกันที่ผมเลี้ยงตอนนี้มีคอเคียน แล้วก็มีปาตังก้าโมจีนนะครับ แล้วก็มีปาตังก้าไทยนะครับ
ครับผม
โมจีนเรากินหนักกว่า กินจุกว่านะครับ
อืม ครับผม
ส่วนปาตังก้าไทยกินน้อยมาก
ครับผม
กินน้อยมาก
อยู่ตอนนี้คือไข่เขากิโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมขายไข่นะครับ ผมขายแค่ขีดละเก้าร้อยบาทก็พอ
เก้าเก้าร้อยบาท แล้วตั๊กแตนไทยนี่
ใช่ครับ ตั๊กแตนไทยตอนนี้เขาขายกันขีดละสี่พัน
ขีดละสี่พัน
โลละสี่หมื่น
โลละสี่หมื่น
ใช่ครับ
โอ้โห
รู้ไหมครับว่าทำไมมันแพงครับ
อืม
ก็คือมันใช้เวลาในการเลี้ยงนานหก
ครับผม
เดือนเจ็ดเดือนนะครับ
อืม พอๆกับไก่เนาะ
ใช่ครับ ก็คือการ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 บ่มไข่
<laughs>
ถ้าเป็นตั๊กแตนอ่าโมจีนะครับ
ครับ
มันใช้เวลาเลี้ยงแค่ ประมาณสิบห้าวัน
ครับ
ในการฟักสิบห้าวัน เราจะอบประมาณสิบห้าวันเนาะแต่ตั๊กแตนตอนเนี้ยไข่เนี่ยมันใช้เวลาหนึ่งเดือนกว่ามันจะฟักมันนานมาก
ครับ
แล้วพอมันฟักมา มันมีการลอกคราบมากกว่าห้าครั้งมากกว่ามันใช้เวลานาน
อืมอายุเขาจะ
ครับ
ยืนยาวกว่าเนาะ
ใช่ยืนยาวกว่า
ครับผมอืม
ครับ ตัวใหญ่กว่า ตัวผู้มันตัวผู้ก็จะ ตัวผู้ผมว่าไม่ใหญ่มาก ตัวผู้คือเท่ากับตั๊กแตนโมจีน แต่ตัวเมียใหญ่สองเท่าเลยครับ
ครับ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอ
ตัวใหญ่มากสองเท่าเลย
้ ถ้าพูดถึงน้ำหนักเขาก็จะหนักกว่าเนาะ
หนักกว่าใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ความเชื่องมันไม่ค่อยตื่นนะ เวลาเราล้วง เวลาเราเอาหญ้าให้เขาไม่ค่อยตื่น
ครับ
เหมือนตั๊กแตนพวกนี้อันนี้มันตื่นกว่านะครับมีความ
อืม เขาตื่น อันนั้นเขาจะตื่นคน
ใช่ตื่นคน
อันนี้เขาจะไม่ค่อยตื่น
ใช่ครับ
ครับผม โอ้ นี่คือ อันนี้คือทดลองเลี้ยงเลยใช่ไหมครับ
ทดลองเลี้ยง อันนี้คือเราจับเนี่ยเดินหน้าบ้านของตัวเอง ไปเจอตรงต้นกะเพรา
อืม
เราปลูกต้นกะเพราไว้ ไปส่องไฟกลางคืนครับ ไปเจอมันอยู่
ครับผม
เราก็จับเลยครับ ตอนแรกเรา เราเราแบบเฮ้ยมันจะจับได้ไหมพอเราไปจับมันเชื่องมาก
ครับ
จับง่ายมากเลยนะครับ
อืม ครับ
เลยลองมาเลี้ยงดู
ครับผม
ครับ
ในเรื่องของการให้อาหารเราจะให้ในช่วงไหนบ้างครับ
ครับ ถ้าถ้าเป็นตั๊กแตนตัวน้อยนะครับ ผมจะให้ช่วงเช้าเย็น ตั๊กแตนตัวน้อยคืออายุหนึ่งวันถึงสิบห้าวัน เขาจะกินน้อยช่วงนั้นครับ ให้แค่วันละสองมื้อก็พอ แต่ช่วงที่มันโตนะครับ ช่วงที่มันโตยี่สิบวันเป็นต้นไปนะครับ ก็เช้าเที่ยงเย็น เช้าเที่ยงเย็นเลยครับ
ครับผม เขาจะกินหนักในช่วง
กินหนักในช่วงที่ลอกคราบครั้งสุดท้าย
ครับผม
นะครับ อันนั้นจะกินหนักในช่วงผสมพันธุ์จะกินเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าวันไหนที่ที่ผมอย่างเช่นเราต้องไปถ่ายงานถ่าย YouTube ต่างๆ มื้อเช้าผมจะให้หนักเลยให้เต็มที่เลย <laughs> แล้วเรากลับมาบ่ายๆก็อาจจะหมดหรือยังเหลืออยู่นะครับ
ค่อยให้ต่อ
ก็ประมาณ ครับ
ครับผม เขาไม่จำเป็นว่าต้องกินทั้งวัน
เขากินทั้งวัน
เราให้เช้ากินเย็นก็ได้นะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตั๊กแตนคือมันไม่มีกระเพาะเนาะเขากินแล้วถ่ายกินถ่ายกินถ่ายฉะนั้นเขาไม่มีวันอิ่มครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับผม อืม ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการ อ่า โรคภัยของเขาการเป็นอยู่ของเขา
ครับ
ลักษณะการเป็นอยู่เขาก็จะเป็นยังไงครับ
ครับทีนี้ตั๊กแตนลักษณะของเขาคือก็ชอบแดด ชอบแดดนะครับ แล้วก็ไม่ให้โดนฝน คือในธรรมชาติมันโดนฝนได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาโดนฝนเขาเกาะอยู่ตามต้นไม้ โดนฝนแล้วคือโดนแค่นั้น แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เราเลี้ยง ตรงตรงใต้ตู้นะครับ มันจะมีมูลตั๊กแตนนะครับ ถ้าฝนตกลงมาโดนตัวตั๊กแตนโดนมูลตั๊กแตนที่มูลตั๊กแตนครับ มันจะชื้น มันจะเป็นแก๊สทำให้มันร้อนเป็นโรคง่าย ถ้าตั๊กแตนมาสัมผัสตัวนี้เราจะทำให้ตั๊กแตนเราป่วยง่าย ฉะนั้นตั๊กแตนเราต้องไม่โดนฝนนะครับ ไม่โดนฝนของผมคือผมใช้โรงเรือนที่เป็นโรงเรือนปลูกมะเดื่อเก่านะครับ มันจะไม่โดนฝนนะครับ แล้วก็เจอแดดนะครับ ถ้าแดดแรงๆเราจะพรางแสงนะครับ เราจะเอาเสื้อเก่าๆมาวางข้างบนก็ได้ครับ เพื่อที่ช่วยพรางแสงเขานะครับ มันจะทำให้ตั๊กแตนเราแข็งแรงนะครับ
ครับผม
ถ้าเราเลี้ยงในร่มอ่ะก็เลี้ยงได้นะครับ แต่เราควรให้เจอแดดด้วย มันจะแข็งแรงกว่านะครับเนาะ
อืม
ฉะนั้น การเก็บขี้ตั๊กแตนก็สำคัญ ถ้าเราปล่อยให้ตั๊กแตนมันขี้เยอะ กองเยอะเลยนะครับ มันจะเสี่ยงที่ทำให้ตั๊กแตนเราอ่อนแอเป็นโรคง่าย ฉะนั้นเราควรเก็บทำความสะอาดบ่อยๆ ยิ่งถ้าวันไหนฝนตกคือมีความเสี่ยงอันตรายมากนะครับ ถ้าฝนตกต้องดูแลยังไงบ้างนะครับ ฝนตก เราต้อง พยายามให้ตั๊กแตนไม่ไม่โดนละอองน้ำนะครับ ไม่ให้โดนละอองน้ำนะครับ แล้วก็ต้องเก็บมูลตั๊กแตนให้บ่อยที่สุดเลยนะครับ อย่างเช่นวันละครั้งนะครับ วันละครั้ง คือวันละครั้งคือตอนที่ตั๊กแตนมันอายุประมาณ ยี่สิบ วันขึ้นไปนะครับ ช่วงแรกเกิดถึง สิบห้า วันประมาณเนี้ยที่ยังไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้เราอาจจะไม่ต้องเก็บขี้ออกก็ได้นะครับ เพราะยังน้อยอยู่
นะครับผมอ่าถามพี่นัทก่อนรายได้ที่เอ่อเลี้ยงตั๊กแตนมาจากปีใหม่มานี่คือหกเดือนเนาะเจ็ดเดือน
ครับ
มี เดือนละเท่าไหร่ครับที่ทำมา
ครับ นะครับ มันก็ได้อยู่ครับ ประมาณ สี่หมื่น เกือบ ห้าหมื่น ต่อหนึ่งรุ่นนะครับดังนั้นตั้งแต่เลี้ยงมามันก็จับเงินแสนได้อยู่ครับผมแต่ช่วงที่ผ่านมาเสียดายมากคือเราเราไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ
ครับผม อือหือ
ทีนี้ลูกค้าต้องการเยอะแต่เราไม่มีของ
ครับผม
นะครับ เราไม่มีของก็เสียดายเยอะอยู่
โอ้
คือถ้ามีเราขายได้วันหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่ครับ
ครับผมอืมสำหรับนี้ก็ขอบคุณพี่นัทมากๆนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงตั๊กแตน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่นัทมากๆนะครับผม สวัสดีครับ
อืมครับ สวัสดีครับผม